สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูสวนสัตว์เขาเขียวนะครับของเรานะครับเนี่ยครับที่ผมทำไปหมดแล้วนะครับ
อ๋อ ไหนมีตัวอะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
อันนี้มีช้างครับมีช้างมียีราฟมีวัวนะครับ
โอ้ยีราฟโอเค
นี่ผมเจอแต่ผมยังไม่ได้ปั้นหางครับ
อ๋อยังไม่ได้ปั้นหางยีราฟเหรอครับไหนปั้นหางยีราฟใส่หน่อยสิ
มีแล้วแต่ผมหมายถึงหางวัวเนี่ย
อ๋อ หางอะไรครับอ๋อหางวัว
หาง
อุ้ยอันนี้วัวอะไรครับพี่เวลา
วัวชนครับ
อ๋อวัวชน โอ้ วัวชน โอ้เขาแหลมเหมือนกันนะวัวชนนี่ ตรงหลังมันคืออะไรครับพี่เวลา
ตรงหลังมันคือโหนกครับ
อ๋อโหนกของวัวชนนั่นเอง โอ
เป็นเนี่ยครับที่ผมทำช้างตัวการ์ตูนนะครับนี่ผมทำโซ่นะครับ
้ โอ้นี่มีโซ่แล้ว โอ้อันนี้คือช้างอะไรนะครับตัวสีส้ม
ช้างไข่มุนแดงครับ
อ๋อพายงวงแดงนะครับอ๋อ
ตัวสีฟ้านี่คือช้างก้านกล้วยครับ
อ๋อสีฟ้าช้างก้านกล้วยนะครับโอ้สวนสัตว์นี้มีสัตว์กี่ตัวครับพี่เวลา
นี่มีสัตว์1 2 3 4
โอ้มีสี่ตัวโอเค สวยงามครับหมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับแล้วก็มีต้นไม้ด้วยครับ
อ๋อมีต้นไม้ด้วย
ต้นไม้1 2 3 4 5
โอ้ต้นไม้มีห้าต้นสีส้มๆคืออะไรครับ
อันนี้
ใช่
สีส้มๆมันคือไฟ
อ๋อคือไฟหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคบ๊ายบายนะเร็ว
บ๊ายบาย